ตัวละครที่ทำระยำกับภูตแห่ง Duel Monster ได้ขนาดนี้ มาเจอกับโยฮันนี่แหละมวยถูกคู่เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ The Enemy ในวันนี้นะครับศัตรูคือ กีส ฮัน หรือก็คือ กีส นักล่าภูตแห่ง Duel Monster นั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นตัวละครที่เป็นศัตรูต่อเนื่องมาจากอาจารย์ซาโต้เลยนะครับเขา duel กับจูไดไปตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นตอน หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก ก็จะต่อกับตัวละครนี้ ซึ่งตัวละครนี้ background ของเขาค่อนข้างสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิหลังของเขา เรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปเป็นมาของเขา การต่อสู้กับโยฮันอะไรแบบเนี้ย ก็จะแบ่งเป็นสอง chapter เท่านั้นนะครับ โปรไฟล์ผมรู้สึกว่ามันจะไม่ได้มีความลึกเท่ากับของอาจารย์ซาโต้โคจินั่นเองเนาะ ซึ่งเรื่องราวของกีสฮันจะเป็นอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเขาเบื้องต้นก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะปูไปยังว่าการต่อสู้กับโยฮันทำไมผมถึงคิดว่าตัวละครตัวนี้มาเจอกับโยฮันเนี่ยโคตรถูกคู่แล้วนะครับ ก่อนอื่นมารู้จักกีสฮันนะครับผม ซึ่งชื่อของเขาฮันเนี่ยจะเรียกว่า hunter ก็ได้นะครับ เขาเป็นนักล่า ซึ่งปกติแล้วนักล่าหรือนายพรานที่เรารู้จักกันในโลกแห่งความเป็นจริงก็คือว่าพวกเขาจะออกไปล่าสัตว์กันใช่ไหมครับ แล้วไอ้พวกนายพรานที่มันมีความเลวหน่อยนึง มันก็จะไปล่าพวกสัตว์ที่ผิดกฎหมายอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งกีสเนี่ยใช้คำว่าเขาเป็นนายพรานออกแนวแบบว่าไปล่าภูตแห่ง Duel Monster นะครับ ซึ่งภูตแห่ง Duel Monster ก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ตอนแรกๆของภาค จี เอ็กซ์ แล้ว ซึ่งพระเอกของเราก็จะเห็นภูตแห่ง Duel Monster อย่างฮานิครีโบใช่ไหม หรือกระทั่งพวก Neo Spacian อย่างเงี้ยก็เป็นภูตแห่ง Duel Monster ที่พวกจูไดเห็น แล้วก็ตัวละครที่เขาสามารถมองเห็นภูตแห่ง Duel Monster ได้ เขาก็จะมองเห็นภูตแห่ง Duel Monster ต่างๆนานากันไปครับ อย่างโยฮันเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มองเห็นภูตแห่ง Duel Monster แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามนี้ของจูไดมาแล้วด้วยนะ ก็เลยรู้สึกว่าจะเป็นตัวละครที่มีความถูกชะตากันได้ครับ ซึ่งกีสเนี่ยเขาก็ต้องการล่าพวกภูตแห่ง Duel Monster มานะครับ ภูตแห่ง Duel Monster ที่เขาล่ามาเนี่ยเหมือนกับว่าล่าไว้เป็นแต้มต่อในการทำอะไรบางอย่างกับคนคนอื่นครับ การที่กีสมันทำแบบนี้เป็นเรื่องผิดอยู่แล้วสำหรับคนที่รักใน Duel Monster นะครับ เพราะว่า setting ในเรื่อง ยูกิโอ ภาค จี เอ็กซ์ เนี่ยการ์ดแต่ละใบมันจะมีภูตแห่ง Duel Monster สถิตอยู่ครับ ถ้ามีปัญหากับการ์ดที่เป็นใบนั้น หรือมีปัญหากับวิญญาณภูต Duel Monster ที่อยู่กับการ์ดนั้นนะครับ จะทำให้การ์ดนั้นไม่สามารถเล่นได้อะซึ่งปรากฏการณ์เนี้ยเราเคยได้เห็นครั้งหนึ่งช่วงท้ายของซีซั่นหนึ่งเนาะที่ว่าอาจารย์คังเงมารุแกมาใช้สามอสูรมายาและสามอสูรมายามันดูดกลืนพลังของพวกภูตแห่ง Duel Monster มาแล้วก็ทำให้พวกการ์ดต่างๆมันกลายเป็นสีขาวนะครับภูตแห่ง Duel Monster ก็หมดพลังไปเนาะซึ่งกีสเนี่ยเขาก็จะใช้ประโยชน์จากพวกการจับภูตแห่ง Duel Monster มาไว้ที่ตัวเองครับซึ่งอันเนี้ยไม่อยากจะพูดเลยแต่มันก็ต้องเป็นการชื่นชมจริงๆนะว่าแม่งทำงานแนวนี้ก็มีอุปกรณ์สำหรับแนวนี้ครับอุปกรณ์ที่เป็นคล้ายๆแคปซูลสำหรับจับภูตแห่ง Duel Monster ไว้อยู่ในการคุมขังของตัวเขานะครับเออซึ่งแซฟไฟเปกาซัสของโยฮันก็ถูกจับเอาไว้นะครับแน่นอนว่าไอ้พวกนายพรานที่มันจะออกตามล่าสัตว์ที่ผิดกฎหมายมันก็ต้องมีอุปกรณ์ที่พิเศษสำหรับจับอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับไอ้กีสเนี่ยมันก็ทำได้จริงๆมันมีอุปกรณ์ในการจับนู่นจับนี่จับภูตแห่ง Duel Monster มาไว้ที่ตัวเองทีนี้พฤติกรรมของตัวเขาเองที่เขามาทำแบบนี้อย่างที่หนึ่งมันก็เกิดจากการที่ว่าเขาเคยมีปมในอดีตนะว่าเขาก็เป็นคนที่มองเห็นภูตแห่ง Duel Monster เนาะ และภูตแห่ง Duel Monster ที่เป็นเพื่อนรักของเขาก็ถูกพรากไป แล้วไอการที่ถูกพรากเพื่อนไปแบบนี้ทำให้เขากลายเป็นคนที่มามอบความเจ็บปวด ให้คนที่ต้องสูญเสียภูตแห่ง Duel Monster สูญเสียการ์ดใบสำคัญไปอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วตัวเขาเองที่ต้องการล่าพวกภูตแห่ง Duel Monster ก็ได้รับคำเชิญจาก Professor Cobra นะครับที่ว่าจะให้มาต่อสู้มาเข้าร่วมการแข่งขัน Disclosure Duel นี้สิแล้วก็มาทำงานให้กับ Professor Cobra นะครับก็คือสร้างความปั่นป่วนประมาณนึง ตัวของเขาเนี่ยก็ได้มาเจอกับโยฮัน ซึ่งโยฮันเนี่ยเขาเพิ่งได้มีการพูดกับจูไดเลยนะว่าเขาอยากเป็นสะพานเชื่อม อยากเป็นคนที่ดูแลพวกภูตแห่ง Duel Monster ให้ดีที่สุดนะกีสเนี่ยด้วยความเจ็บปวดที่เขาเคยสูญเสียเพื่อนที่เป็นภูตแห่ง Duel Monster ไปเนาะเวลาที่เห็น Duelist คนนึงมีความผูกพันกับภูตแห่ง Duel Monster ซะเหลือเกินอย่างเงี้ยมันก็เป็นภาพที่บาดตาบาดใจของตัวกีสเขาอยู่แล้วนะครับปมน่าเห็นใจของเขามีแค่เรื่องที่ว่าเขาเคยสูญเสียเพื่อนที่เป็นภูตแห่ง Duel Monster ไปอย่างเดียวเลยนะแต่พฤติกรรมที่เขาทำทุกวันนี้มันเกินเบอร์มากจริงๆนะครับซึ่งพฤติกรรมที่ให้อภัยไม่ได้แบบนี้ก็ต้องโดนตบเกรียนโดยโยฮันแอนเดอร์สันนั่นเองครับทีนี้ขอพูดอีกนิดนึงว่าไอ้เรื่องการมีอุปกรณ์ในการจับภูตแห่ง Duel Monster ของเขาเนาะซึ่งอุปกรณ์ในการจับภูตแห่ง Duel Monster นะครับเวลาที่ภูตของ Duel Monster ถูกจับไว้แล้วอีกฝ่ายหนึ่งจะมาต่อสู้กับตัวเองการ์ดใบนั้นมันจะไม่ออกมาเป็นมอนสเตอร์ครับผมเออซึ่งของโยฮันเนี่ยแซฟไฟเปกาซัสถูกจับไป และตัวของโยฮันถ้าจะอัญเชิญแซฟไฟเปกาซัสและแซฟไฟเปกาซัสถูกจับไว้ในแคปซูลของไอกิสเนี่ยก็จะทำให้มอนสเตอร์ไม่ออกมาซึ่งอันเนี้ยมันก็จะส่งผลไปยังเรื่องของการ duel ที่จะไปต่อยังไงในเมื่อมอนสเตอร์ไม่ปรากฏอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยเหมือนมันจะเชื่อมโยงไปยังระบบของ Solid Vision นะนะถ้าเรามองเป็นภาพกว้างก็คือว่ากีสมันสามารถเล่นแง่ได้ว่าจับภูตแห่ง Duel Monster ของอีกฝ่ายหนึ่งมาไว้ก่อน แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่สามารถใช้การ์ดใบนั้นได้ แต่แน่นอนว่าด้วยความที่โยฮันเขาเป็นตัวละครฝ่ายธรรมะนะครับปาฏิหาริย์ตรงเนี้ยมันก็เกิดขึ้นด้วยการที่ว่าสามารถให้ภูตแห่ง Duel Monster ของตัวเองทำลายแคปซูลของกีสแล้วก็มอนสเตอร์มาปรากฏบน field ได้นะครับอันนั้นก็ถือว่าเรียกว่าเป็น skill ของฝั่งพระเอกก็ว่าได้เนาะนอกจากอุปกรณ์ในการจับอะไรแบบนี้แล้วนะครับตัวของกีสเขายังมีพวกการ์ดที่ส่งผลแนวๆเนี้ยล่ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งขึงไว้กับ field ตัวเอง แล้วอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องมีการจ่าย life point เพื่อให้มอนสเตอร์ของตัวเองกลับไป หรือกระทั่งแบบมีเฮลกันด็อกอย่างนี้เนาะที่เวลามอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งปุ๊บก็สุ่มทิ้งการ์ดบนมือของอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นการที่มีคุณสมบัติในการตัดการ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งไปนั่นแหละครับคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาวางไว้นะครับก็ให้เห็นเลยว่าตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่มาเพื่อล่าจริงๆนะครับล่าทั้งของจริง ล่าทั้งภูตแห่ง Duel Monster ล่าทั้งในการ duel นะครับแล้วการที่เขาได้มาเจอกับโยฮันตรงเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่าทำให้โยฮันของขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับผมทีนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการต่อสู้กับโยฮันแล้วนะครับโยฮันที่ได้มาเจอกับกีสนะครับผมเชื่อว่าก็เป็นการต่อสู้แห่งโชคชะตาที่ต้องสู้กันเพราะว่าที่จริงการ duel เนี่ยจูไดสู้ได้ไหมก็สู้ได้ครับผมแต่ว่าตอนนั้นโยฮันอยู่พอดีในช่วงที่จูไดเพิ่งอ่อนแรงจากการต่อสู้ของอาจารย์ซาโตโคจินะครับโยฮันก็เลยอาสาเป็นคนที่จะ duel กับกีสเองด้วยนะซึ่งที่จริงอันนี้ก็เข้าทางกีสเหมือนกันเพราะว่ากีสเนี่ยเขาเองก็เล็งภูตแห่ง Duel Monster อยู่แล้วและยิ่งการได้ต่อสู้กับคนที่มีสายสัมพันธ์อันแรงกล้า มีความเชื่อมั่นมีความรักในภูตแห่ง Duel Monster อย่างโยฮันอย่างเงี้ยมันก็เป็นการต่อสู้ที่ว่าถ้ากีสเขาชนะโยฮันได้เขาก็จะสะใจเป็นอย่างมากบวกกับการที่การต่อสู้ครั้งนี้มันก็มี Death Belt เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับนั่นก็คือไอ้กำไลข้อมือเนาะที่มันจะส่งพลังไปให้กับ Professor Cobra อันนี้ก็คืออยู่ในกระบวนการการดิวของตัวกีสกับ Professor Cobra นี่แหละว่ามาทำการ duel แล้วก็ส่งพลังงานให้ฉันก็ว่ากันไปซึ่งการต่อสู้ที่เริ่มขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้โยฮันลำบากใจกับการที่ว่าต้องระวังมอนสเตอร์ของตัวเองไม่ให้ถูกอีกฝ่ายหนึ่งจับตัวไปซึ่งการถูกจับตัวอย่างเช่น Amethyst Cat นะครับที่โดน Hunting Net จับตัวอย่างนี้และไอ้กีสมันก็ใช้ Dark Auction ที่ทำให้โยฮันต้องจ่าย life point พันสอง เพื่อเอา Amethyst Cat คืนมาอย่างนี้หรือกระทั่งว่า Amethyst Cat ถูกจับไปตัวโยฮันเอา Amber Mammoth มาก็กลายเป็นว่า Amber Mammoth ถูกจับไปอีกนะครับมันก็จะเกิดกระบวนการอะไรพวกนี้วนไปวนมาทำให้โยฮันต่อสู้ได้ลำบากมากๆเลยเนาะซึ่งโยฮันที่ลำบากขนาดนี้ก็ตามนะครับตัวของเขาเองก็ค่อยๆหาทางพลิกสถานการณ์มากลายเป็นฝ่ายกดดันกีสขึ้นมาได้โดยที่ว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันก็เกิดการเล่นไม่ซื่อของกีสครับผมมันจะมีช่วงท้ายที่โยฮันเนี่ยกำลังจะโจมตีปิดฉากแล้วนะครับแต่ว่ากีสเขามีการ์ดใบหนึ่งซึ่งการ์ดใบนั้นเป็นการ์ดของเด็กน้อยที่เคยเจอกับโยฮันนั่นก็คือการ์ดที่มีชื่อว่า Jelly Beans Knight ครับผมซึ่งการ์ดใบนี้มันเป็นการ์ดของเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าทอมตัวของทอมเขาถูกบังคับต่อสู้และก็ถูกชิงการ์ด Jelly Beans Knight ที่เป็นเพื่อนรักของเขาไปโดยที่ว่าตัวของทอมก็ถือว่าเป็นมนุษย์หนึ่งคนที่มองไม่เห็นภูตแห่ง Duel Monster นะแต่โยฮันเนี่ยเขาก็ให้กำลังใจว่าการ์ดทุกใบมันมีภูตสถิตอยู่แล้วถ้าเกิดว่าทอมเชื่อมั่นเนี่ยการ์ดใบนั้นยังไงก็เป็นเพื่อนที่ดีของทอมแน่นอนและสรุปว่าไอ้ Jelly Beans Knight นะครับมันอยู่ในการจับกลุ่มของกีสครับผมและพอเปิดเผยว่าเฮ้ยถ้าแกโจมตีเข้ามานะฉันจะฉีกการ์ด Jelly Beans Knight ออกมาครับซึ่งทุกคนจำที่ผมบอกได้ตอนต้นนะว่าการ์ดกับภูตมันมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งถ้าเกิดว่าไม่มีการ์ดเป็นที่สถิตปุ๊บเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับ Jelly Beans Knight ที่เป็นร่างของภูตแห่ง Duel Monster ก็ไม่รู้นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าโจมตีมากูฉีกการ์ดนะอ่ะพอขู่โยฮันอย่างนี้โยฮันก็เลยจำใจต้องจบ turn ไปใน turn นั้นก่อนครับและกีสมันก็บอกเลยว่าจะเลือกสัตว์อัญมณีหรือจะเลือก Jelly Beans Knight ล่ะอะไรเงี้ยนะครับก็หมายความว่าถ้าเหมือนโยฮันใช้สัตว์อัญมณีในการโจมตีกีสมันก็ฉีกการ์ดนะอ่าแต่ว่าแล้วถ้าเกิดว่ากีสมันสามารถเอาชนะโยฮันได้มันก็อาจจะจับสัตว์อัญมณีไปหมดเลยถึงแม้โยฮันจะสามารถทวงซัฟไฟร์เปกัสซัสกลับมาได้เนาะแล้วก็อยู่ในสถานะที่คิดว่าจะชนะแล้วแต่ว่ายังไงดีอะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ต้องแย่ซึ่งโยฮันเขาไม่อยากสูญเสียใครไปทั้งกระทั่งสัตว์อัญมณีของตัวเองสักตัวหนึ่งเนาะหรือกระทั่งว่า Jelly Beans Knight ของหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่ชื่อทอมที่เคยเชื่อมั่นในตัวการ์ดมากอย่างเงี้ยโยฮันไม่อยากสูญเสียใครเลยโยฮันตอนนั้นทำได้เพียงภาวนาเลยครับผมว่าไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสักหน่อยเหรอขอร้องล่ะช่วยภูตแห่ง Duel Monster ที่ฉันรักด้วยเถอะนะแล้วระหว่างนั้นปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับนั่นก็คือพระเอกของเรายูกิจูไดครับผมคือแบบมึงเล่นแผนสกปรกกับเพื่อนกูใช่ไหมจูไดก็เลยพุ่งเป้าในจังหวะที่ว่าไอ้กีสมันเผลออยู่เอาการ์ด Jelly Beans Knight ออกมาครับก็ถึงคราวที่ว่าโยฮันจะปิดฉากใช้พลังของสัตว์อัญมณีทั้งหมดในการรวบรวมพลังแล้วก็โจมตีใส่กีสจนพ่ายแพ้ไปนั่นเองครับ พร้อมคำพูดทิ้งท้ายว่าจงรู้ซึ้งถึงความเจ็บปวดของภูตแห่ง Duel Monster ที่แกบังอาจทำร้ายเขาไว้เถิดนะอ่าและทีนี้กีสก็พ่ายแพ้ไปนะครับและก็แน่นอนว่าต้องหันไปขอบคุณจูไดเพื่อนรักด้วยนะที่มาช่วยเพราะถึงตอนนั้นโยฮันก็คงไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะเอาชนะกีสได้ด้วยแล้วก็ไม่ต้องสูญเสียทั้งเจลลี่บีนส์ไนท์ไม่ต้องสูญเสียทั้งสัตว์อัญมณีของตัวเองนะครับเมื่อกีสมันแพ้ปุ๊บมันก็นึกถึงอดีตของมันว่ามันก็เคยสูญเสียเพื่อนแบบนี้ไปและฉันก็คงจะทนเห็นไม่ได้ที่จะได้เห็นใครมีความสุขกับภูตแห่ง Duel Monster ของเขามั่งอะไรเงี้ยมันก็เป็นความริษยาที่ตัวเขามีต่อคนที่มีความสุขกับภูตแห่ง Duel Monster ที่เป็นเพื่อนของคนคนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับแล้วจังหวะสุดท้ายจุดจบของกีสก็คือว่ามีภูตแห่ง Duel Monster ต่างๆปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขากลายเป็นแสงแล้วก็เอาตัวของกีสหายไปไหนก็ไม่รู้ครับผมเออก็ถือว่าเป็นการจบการ duel ครั้งนี้โดยที่ว่าโยฮันรีบบอกกับจูไดเลยว่าการ duel ที่ Professor Cobra มันมีการ setting ไว้ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเป็นการ duel ที่อันตรายมากๆเราต้องรีบไปหยุดการ duel ครั้งนี้กันเถอะนะจูไดก็เป็นการจบบทของกีสไปนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตัวโยฮันเขาก็ได้มีการพูดกับจูไดหลังจากที่จูไดเขาได้รับคำถามมาจากอาจารย์ซาโต้นะว่าตัวจูไดต่อสู้ไปเพื่ออะไรกันแน่ซึ่งจูไดเขาก็เลยเอาคำถามเนี้ยมาถามกับโยฮันตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับเขาถามโยฮันโยฮันก็บอกว่าเขาต้องการที่จะต่อสู้เพื่อภูตแห่ง Duel Monster นะอย่างไรก็ตามแล้วด้วยความหลงใหลที่มีต่อภูตแห่ง Duel Monster มันขับเคลื่อนให้โยฮันมีแรงใจในการต่อสู้บวกกับการที่ต่อสู้เพื่อให้ deck ของตัวเองมีสายสัมพันธ์ที่ดีงามจนก้าวไปถึง Rainbow Dragon นั่นเองครับโดยที่ว่ากีสตอนนี้มันเหลือแค่ความริษยาไม่อยากเห็นคนอื่นมีความสุขกับภูตแห่ง Duel Monster ของคนคนนั้นแล้วการที่โยฮันอยากได้ Rainbow Dragon อย่างเงี้ยกีสมันก็จะมองแค่ว่าเห็นว่า Rainbow Dragon เป็นของมีค่าไงอยากได้มาไว้ในครอบครองเฉยๆใช่ไหมล่ะการกระทำของแกกับฉันมันก็ไม่ต่างกันมากหรอกก็แค่อยากครอบครองภูตแห่ง Duel Monster แบบนั้นไปอะไรเงี้ยนะครับซึ่งโยฮันเขาใจบริสุทธิ์จริงๆอยู่แล้วประเด็นตรงนี้คือไม่ต้องไปสนใจคำพูดบ้าๆบอๆของกีสมันเลยครับสำหรับการต่อสู้กับไอ้นักล่าภูตแห่ง Duel Monster ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับแน่นอนว่าอันนี้มันจบลงในตอนที่หนึ่งร้อยสิบหกแล้วตอนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเดี๋ยวจะมาแล้วครับผมการต่อสู้กับตัวละครที่อยู่เบื้องหลังทั้งอาจารย์ซาโต้ทั้งไอ้กีสฮันคนนี้นะนั่นก็คือ Professor Cobra นั่นเองครับคิดดูว่าขนาดอาจารย์ซาโต้ยังเป็นได้ขนาดนั้นไอ้กีสมันก็ได้ขนาดนี้คนที่อยู่เบื้องหลังบงการสองคนนี้อย่าง Professor Cobra จะบ้าขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้มีประเด็นตรงไหนอยากจะพูดคุยอยากจะเสริมนู่นนี่นั่นกันก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกหมูเก่งกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ